สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับ พร้อมประสิทธิภาพของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ก็คือจะเป็น karcher นะฮะรุ่น K 3.500 นะครับ เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องใช้ล้างทำความสะอาดนะครับ ภายนอกบ้านหรือว่าล้างรถล้างพื้น ผนังกำแพงอะไรพวกนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ไฟฟ้านะครับที่ 1,800 วัตต์นะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 420 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้แรงดันสูงสุดที่ 120 บาร์ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะเป็นหัวฉีดนะครับที่ต่อจากเครื่องมาสายตัวนี้นะครับจะยาว 6 เมตรนะครับผม แล้วก็ หัวฉีดมันจะมี 2 แบบนะครับ ซึ่งสามารถมาประกอบต่อด้านหน้าได้เลยนะครับ หัวฉีดอันแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดล้างพื้นนะครับ ก็คือเราจะเรียกว่า Dirt Buster นะครับผม คือสามารถประกอบเข้าไปได้อีก นะฮะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงจะเป็นหัวล้างรถนะครับ ลองดู อันนี้จะเป็นหัวล้างรถนะครับ ที่สามารถปรับแรงดันได้นะครับ โดยการหมุนที่หัวนะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่า หัว Vario Power นะครับผม ก็สามารถประกอบเข้าไปในตัวปืนได้ด้วยเหมือนกัน ก่อนการใช้งานนะครับผม เราต้องต่อสายยางเข้ามานะครับ โดยจะต่อเชื่อมกับด้านหน้าอย่างนี้นะครับ นี้นะฮะ ต่อไปในเครื่อง เสร็จแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะฮะ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานของหัว Vario Power เพื่อฉีดล้างรถก่อนนะครับผม วิธีการติดตั้งก็คือนะครับ เสียบตัวนี้เข้ามาที่หัวปืนนะครับ หัวฉีด ต่อเชื่อมกันแล้วหมุน นะเพื่อมันล็อกอยู่ เท่านี้ก็สามารถฉีดรถได้แล้วครับผมสำหรับการล้างรถนะครับ เราสามารถ เชื่อมต่อกับท่อน้ำยากับแชมพูนะครับ เพื่อฉีดล้างโฟมไปที่รถก่อนก็ได้นะครับ ปรับหัวฉีดไปที่เบาที่สุดนะครับ แล้วก็กดฉีดได้เลย ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหัว อุปกรณ์สำหรับฉีด พื้นนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่า Dirt Buster นะครับ คือสามารถฉีดพื้นโรงรถสนามทางเข้าบ้านกำแพงอะไรพวกนี้ได้นะครับ โดยเราจะใช้ต่อกับ ตัวปืนเข้าไปอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับหลังการใช้งานนะครับ วิธีการดูแลรักษาเครื่องก็คือก่อนอื่นนะครับ เราปิดเครื่องก่อน ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถอดสายยางออกนะครับ แล้วก็มากดที่ตัวปืนนะครับ ค้างไว้สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นการไล่แรงดันที่ไม่ให้ค้างอยู่ที่สายหัวฉีดนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี่นะครับ จะมีตะข่ายเป็นยางยืดนะฮะสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้กับเครื่องนะครับ